ตัวนี้มีเห็ดปวกตาบด้วย เห็ดปวกจิก เห็ดปวกจิกออกแล้วท่านผู้ชม ว้ายสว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 ย สวยสวยสวยท่านผู้ชมนี่ เห็ดปวกเห็ดปวก เห็ดปวกเห็ดปวกจ้า เห็ดปวก โอ้ย โอ้ โอ้ เห็ดปวกจ้าเห็ดปวก ไปดูหลายๆที่นะครับ ไปดูหลายที่เพราะเห็ดเขาออกหลายที่นะครับ เห็ดเขาออกหลายที่นะครับผม ไปดู หลายที่ เดี๋ยวไปดูหน่อไม้ด้วยครับ อุ้ย เห็ดหล่นเห็ดหล่น อุ้ย เห็ดหล่นเห็ดหล่นครับอุ้ย ยุงกัดยุงกัด โอ้เห็ดปวกออกแล้วครับ เดี๋ยวไปดูหน่อไม้ด้วยนะ เดี๋ยวไปดูหน่อไม้ด้วย ออกหน่อไม้เป็นไงบ้าง ไม่ได้ใส่ชุดมาด้วยครับ โอ้หน่อไม้ก็เยอะเลยท่านผู้ชม โอ้หน่อไม้เยอะเลย เต็มเลย โอ้หน่อไม้เต็มเลยครับ เดี๋ยวหน่อไม้ไปแกงใส่เห็ดปวกนะครับผม ลงมาดูนาครับ ก็เลยแวะมาที่สวนนะครับว่ามีอะไรบ้าง อุ้ย ท่านผู้ชม มีเห็ดปวกไก่น้อยด้วย อุ้ย มีเห็ดปวกไก่น้อยด้วยครับท่านผู้ชม ดูสิมีเห็ดปวกใหญ่มีไหม อุ้ย เห็ดปวกใหญ่ก็มีท่านผู้ชม อุ้ย เห็ดปวกใหญ่ก็ออกด้วยท่านผู้ชม โอ้ เห็ดปวกใหญ่ก็ออกครับ โอ้เห็ดปวกใหญ่ก็ออก โอ้ มีกี่ดอกเนาะนี่ มีหลายดอกไหมเนาะ มีหลายดอกไหมเนาะจะไปดูก่อน นี่ เห็ดปวกไก่น้อยก็มี เห็ดปวกจิกก็มีครับ โอ้มีแต่รอยเอาแล้วครับท่านผู้ชม โอ้มีคนมาเอาแล้ว นี่ไงนี่ไงนี่ นี่ครับรอยเอาครับ นี่ครับรอยเอาครับโอ้ เพียบเลย โอ้รอยเอา โอ้ รอยเอาเห็ดเพียบเลยครับ โอ้รอยเอาเห็ดเพียบเลย โอ้ยุงยุง เพราะว่าผมแวะมาดูเฉยๆนะมันมีอะไรหรือเปล่า มีเห็ดปวกด้วยท่านผู้ชม รอยเอาเห็ดปวกเต็มเลย โอ้ นี่ครับบานแล้วนี่ บานแล้วมีคนมาเอาแล้วด้วย นี่ครับเห็ดปวกไก่น้อยครับ เห็ดปวกไก่น้อยก็ออกด้วยนะ อันนี้เห็ดปวกจิกนะครับ โอ้ ต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันจะออก เพราะว่ามันมีรอยคนมาเอาอยู่นะครับใหม่ๆอยู่เลยเนี่ย มีคนมาเอานะครับมีคนมาเอาเห็ดนะครับ เราก็ต้องดูก่อนนะเพราะว่า ปีก่อนนู้นเก็บเอาตรงนี้นะครับ ปีก่อนนี้เก็บเอาตรงนี้เพียบเลยนะ ปีก่อนนี้เก็บเอาตรงนี้นะครับ ปีก่อนนี้เก็บเอาตรงนี้เพียบเลยนะ ครับรอยขุดรอยเก็บนะครับ เนี่ยนะครับผม เนี่ยครับตรงนี้ครับรอยเก็บครับรอยเก็บเห็ดนะครับ อ๋อ อุ๊ยท่านผู้ชมนี่ไง เห็ดปวกไก่น้อย อุ๊ย เห็ดปวกไก่น้อยโอ้ เห็ดปวกไก่น้อยครับท่านผู้ชม เห็ดปวกไก่น้อยปวกไก่น้อยก็มีครับท่านผู้ชม โอ้ เห็ดปวกไก่น้อยก็มีครับ เอาเห็ดปวกไก่น้อยก่อน โอ้ ปึ๊บ โอ้ยุงยุงยุง เพราะว่าไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้ใส่ชุดมา นี่ครับเห็ดปวกไก่น้อย นี่ครับ เห็ดปวกไก่น้อย โอ้ยยุงยุงยุง เห็ดปวกไก่น้อยครับ ท่านผู้ชม เราต้องดูอีกที่หนึ่งเนาะเผื่อมีเห็ดปวกใหญ่ออก เห็ดปวกจิกเพราะมันไปก่อนเห็ดปวกจิกออกเยอะเลย อันนี้มีคนมาเก็บแล้ว มีคนมาเก็บแล้วนะครับ มีคนมาเก็บแล้ว มาเล็มโอ้เห็ดค้อนดัง เห็ดค้อนดังครับกินได้กินได้ โอ้อย่างดีเลยอย่างอร่อยเลยหลินจือครับเห็ดหลินจือ เห็ดหลินจือครับท่านผู้ชม เห็ดหลินจือครับ มีเห็ดหลินจือด้วยนะ ท่านผู้ชมมีเห็ดหลินจือด้วย นี่ไงนี่ไง เห็ดตาบเห็ดตาบ เห็ดตาบครับท่านผู้ชม โอ้เห็ดตาบเห็ดตาบ เห็ดตาบเห็ดตาบ โอ้ ไม่มีอุปกรณ์ใดๆครับแต่งชุดกับชุดแบบอยู่บ้านมาโอ้ นี่ครับเห็ดตาบครับ เห็ดตาบครับท่านผู้ชม ยังเนาะเห็ด หมดหรือยังเนาะ หมดหรือยังเนาะ เดี๋ยวเดินดูเห็ดนะครับ วันนี้แต่งชุดแบบอยู่บ้านนะครับแต่มาหาดูเห็ดนะครับ หน่อไม้ก็เยอะแยะเลยครับ หน่อไม้ก็เยอะแยะเลย เดี๋ยวมาดูเห็ด เดี๋ยวมาดูเห็ดกัน เห็ดบางทีเขาก็ออกแถวๆนี้นะครับ เห็ดก็ออกแถวๆนี้ผมไม่ดู มัวแต่ขึ้นภูนะครับไม่ลงมาดู ไม่ลงมาดู ไม่ได้ลงมาดูเลย อุปกรณ์ใส่ก็ไม่มีนะครับ แค่แวะลงมาดูนะครับ ปีก่อนนี่เจอเห็ดตาบตรงนี้นะครับ ดอกใหญ่มาก เจอเห็ดตาบดอกใหญ่ คราวนี้ไม่เจอครับ โอ้ไม่เห็นไม่มี แล้วก็แถวนี้ก็ชอบมีเห็ดตาบออกด้วยนะ เดี๋ยวมาดูแถวนี้กัน เดี๋ยวมาดูแถวนี้กัน ยุงกัดผมเต็มเลย ยุงกัดเต็มเลย โอ้ เห็ดอะไรนี่ ไม่ใช่เห็ดที่เราต้องการ ไม่ใช่เห็ดที่เราต้องการ โอ้ ไม่ใช่เห็ดที่เราต้องการ แต่มันไม่ออกเต็มคอนเนาะ ถ้ามันไม่ออกเต็มโพนเนาะ ออกไม่เต็มโพนเลย ออกไม่เต็มโพนเลย แต่ก่อนเอาตรงนี้ด้วยนะเห็ดตาบ เห็ดตาบแต่ก่อนตรงนี้ก็ออกนะครับ แต่วันนี้ไม่เห็น ไม่มีนะครับ ไม่เห็นนะครับ ดูหน่อไม้สิเป็นไงบ้าง ดูหน่อไม้สิ เป็นไงบ้างกอนนี้ออกไหม โอ้ กอนนี้ยังไม่ออกนะครับ กอนนี้ก็ยังไม่ออก อ๋อนี่ไงนี่ไงออกแล้วยาวด้วย ยาวด้วยครับ ออกแล้วยาวด้วยนะ ยาวด้วย ออกแล้วนะครับยาวด้วยนะ ไม่ได้ลงมาดูตั้งอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ มัวแต่ขึ้นแต่ภู ทีนี้ฝนมันตกไม่ขึ้นภูไม่ได้ ก็เลยมาดู ที่สวนเนี่ยครับ ที่สวนน้องสะใภ้ นะครับ หมดแล้วครบแล้วครับ มาดูกันนะครับ อุ้ย มีเห็ดปวกด้วยท่านผู้ชม อุ้ยมีเห็ดปวกด้วยนี่ โอ้ เห็ดปวกออกด้วยโอ้ย เห็ดปวกออกด้วยเห็ดปวกออกด้วย มีเห็ดปวกออกด้วยแต่ต้องดูแล้วล่ะ มันมีเห็ดปวกออกด้วยนะครับ เราก็ต้องดูแล้วว่ามันมี ออกเยอะหรือเปล่าออกเป็นหมู่หรือเปล่านะครับ เราก็ต้องไปดูนะครับผม ไปดูเห็ดปวกนะครับ นี่ครับเห็ดปวกจิกนะครับ เห็ดปวกจิก อุ้ยหน่อไม้ก็มีด้วย หน่อไม้ก็ออกด้วยแหละท่านผู้ชม หน่อไม้ก็ออกด้วยอุ้ยดอกใหญ่มากท่านผู้ชม ดอกใหญ่มากเลย เห็ดปวกดอกใหญ่มากเลย ดอกใหญ่มากอุ้ยหัก เฮ้ย ปล่อยให้คนเขาอยู่ข้างล่างเนาะ เห็ดโคน นี่ครับเห็ดปวกนะครับ เห็ดปวกหรือเห็ดโคนอุ้ย แก่มากแล้วปล่อยเข้าไปเถอะ เขาแก่มากแล้ว กินไม่ได้แล้วครับ ปล่อยเข้าไป จ้าเห็ดโคนจ้า เห็ดปวกเห็ดปวก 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 ขาดครับ โคนเขาเอาไม่ได้ครับมันลึกครับ ถีบเอาเลยครับหักเอาเลยมันสูง หักเอาเลยสูง ดูครับ ดูครับดูครับ มันยาวครับมันสูงครับ ไปหักเอาเลยนะครับ โอ้ หักเอาเลย ขนาดยาวๆก็หักเอาเลย ขนาดยาวๆก็หักสั้นๆก็มีนะครับ สั้นๆก็เพียบเลย เนี่ยครับ เราก็มาดูหน่อยาวๆเนี่ยครับท่านผู้ชม หักเอาเลย อึ๊บ เนี่ยครับ ยาวๆหักเอาเลย เนี่ยครับ หักเอาเลย หักเอาบัวบะบัวบะเลย โอ้ มันสูงแล้ว หักเอาได้เลยแค่นี้ก็พอแกงแล้วครับ แค่นี้ก็พอแกงแล้วนะครับ โอ้ยาวๆสั้นๆอีกเยอะ สั้นๆก็อีกเยอะเลยครับ เนี่ยครับแค่นี้ก็พอแกงแล้วนะครับ แค่นี้ก็พอแกงไปดูซิมีอีกไหม ช่วงนี้หน่อไม้ไร่ก็ขึ้นสูงเอ้ยไม่ใช่ ไอ้หน่อไม้ไผ่ป่าก็ขึ้นสูงแล้วนะครับ หน่อไม้ไผ่ป่าก็ขึ้นสูงแล้วนะครับ อุ้ยเห็ดอะไรนี่ อุ้ย โอ้ โอ้ เห็ดคอนทั่ง โอ้ เห็ดคอนมาดู สวนนะครับเนื่องจากว่า ภูขึ้นไม่ได้นะครับ ฝนตก ฝนตกไม่ได้ขึ้นภูมา3วันนี้นะครับ ไม่ได้ขึ้นภูเขานะครับ ฝนตกก็เลยแวบมาดูสวน แวบมาดูสวนว่ามีอะไรบ้างนะครับ สวนป่านะครับผม แวบมาดูสวนป่าก็มีกอไผ่มีอะไรนะครับผม มีกอไผ่มีอะไรแล้วก็ปีก่อนนู้นผมมาเก็บเห็ดตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ผมมาเก็บเห็ดตรงบริเวณนี้นะครับโอ้โหเก็บสนุกมากเลย ปีก่อนนู้นเก็บสนุกมากเลยนะครับ มาเก็บเห็ดตรงบริเวณนี้ปีก่อนนั้นนะครับ โอ้แบบเต็มเลยนะครับ เก็บทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะครับ มันออกตอนเช้าแล้วก็ออกตอนเย็นนะครับ อันนี้ก็คือพวกกอไผ่ต่างๆนะครับ ไผ่ก็ออกดีเหมือนกันดีนะครับ ไผ่ก็ออกดีเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็เลยมาดูสวนนะครับ เลยมาดูสวนว่าเป็นยังไงบ้าง มีอะไรบ้างนะครับ มีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับ นี่ไงหน่อไม้หน่อไม้ นี่ไงหน่อไม้หน่อไม้ นี่ครับหักเอาเลย หักเอาเลย หน่อไม้ก็หักเอาเลยนะครับ หน่อไม้ก็หักเอาเลยโอ้ยนี่สูงแล้วปล่อยเถอะ นี่ยังไม่สูงเท่าไหร่ก็เอา นี่ครับหน่อไม้ครับ หน่อไม้นะครับท่านผู้ชม หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้นี่เห็ดปวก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 โอ้ยเห็ดปวกเห็ดปวกอึ๊บโอ้เห็ดปวกเห็ดปวกจ้าเห็ดปวกจิกจ้าเห็ดปวกจิกเห็ดปวกจิกท่านผู้ชมเห็ดปวกจิกหมดหรือยังเอ่ยโอ้ยนี่ไงอีกหนึ่งดอกนี่ท่านผู้ชมนี่หนึ่งดอกนี่เห็ดปวกเห็ดปวกโอ้เห็ดปวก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 ครับท่านผู้ชมเห็ดปวกเห็ดปวกจิกเห็ดปวกจิกนี่เห็ดปวกจิกสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมพอดีมาดูเข้ามาดูสวนน้องสะใภ้ครับมาดูเห็ดนะครับผมมาเห็ดดูว่ามันจะมีเห็ดไหมเนาะตั๊กแตนจะกลับบ้านด้วยตั๊กแตนจะกลับบ้านด้วยนะครับตั๊กแตนจะกลับบ้านด้วยดูครับตั๊กแตนจะกลับบ้านด้วยตั๊กแตนกลับบ้านด้วยตั๊กแตนกลับบ้านด้วยกลับบ้านกันครับตั๊กแตนไปด้วยครับ